มันชนะเขาเลยเขาว่าปลายยกสี่มันเป็นต่อแล้ว
ครับพูดถึงลูกศิษย์ของเราหน่อยฟ้าประธานเป็นไงวันนี้มันมันผิดแผนยังไงบ้างเนี่ย
มันก็เขาเราสื่อกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องครับพอเราบอกอีกอย่างหนึ่งเขาก็ทำอย่างเอาตามใจของเขาไงครับ
ปลายยกสี่มันเป็นต่อเขาแล้ว แต่ว่ามันไปถือ ขาพุ่มต่อปลายยกสี่นะครับเขามารัดเอวเขาสู้ไม่ได้รัดเอว
คือนี้คือปัญหาหลักเลยที่การสื่อสารเลย
ปัญหาหลักครับ
เขาขาปุ่มยูโดตัวเดียวไป
เขาเขาหูอื้อแล้วก็พูดไม่ได้
อ่า
เราบอกอย่างหนึ่งเขาก็เข้าใจของเขาเองไง
เขาเสียมวยไปต่อมันก็ขาเลยทำอย่างนั้นก็
ครับ
เขาแต่ถ้าชนะขาดเขาก็ชนะขาดแต่ถ้าเบียดกันเนี่ยเราบอกอย่างเขาเขาทำไม่ได้ครับ
แล้ว ไปเสียไป
เออโหอันนี้เห็นบอกว่าพี่อะไรนะที่สื่อสารกับเขารู้เรื่องอ่ะ ไม่มาวันเนี้ย พี่อะไรนะหรือยังไง
อืม
มันต้องแก้ยังไงมันแก้ไม่ได้
มันแก้ไม่ได้ครับ
แก้ยากเนาะ
มันมาหันขางเขาเขา
มันแก้ยากครับเขา
มันมาหันขางเขามันส่งมา
หูก็ไม่ค่อยได้ยินพูดก็ไม่ค่อยได้แล้วเราเขาเขาไม่เหมือนคน
มันหันขางมันไม่ยืนพอดีเลย
ปกติพวกเราครับ
ครับครับ
มันก็เลยต้องเข้าใจเขานิดนึงครับ
แม่
ครับอืม
ผมก็
ก็ปรับกันไปเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่พลครับ
ครับสวัสดีครับ
เอวดอกเอวกินเลยครับผม
นี่ครับพี่ เป็นไง
ก็ต่อยดีครับเด็กต่อยดีไปโดนลูกรัดเอวปลายยกสีครับ
อืม แพ้เหลี่ยมเขาไหม
ถามว่าเหลี่ยมไม่แพ้นะครับ ลูกนั้นไปเขาตัวตัวใหญ่อะครับตัวใหญ่แล้ว
ครับ
เขามาลงเอว
ครับ
แล้วเด็กมันไปไม่เป็นจังหวะ ไปไม่เป็นปลายยกสี่จังหวะห้าสิบห้าสิบพอดี
อืม มึงเบียดมาเลยเนาะ
เบียดมาจังหวะเบียดหาหาตัวชนะเลย
ครับ
ครับ
โดนโดนปลายยกสี่
ปลายยกสี่มันไปโดนลูกรัดเอวแล้วมันหันข้างให้เขาแล้วจังจังหวะเขาเบียง
ก็โดน ลูกลูกลักษณะเหมือนทรงอยู่องซานเลย
อ่าอ่าจังหวะจังนั้นน่ะมันเลยมันเสียเปรียบเขาลูกนั้นนะครับ
ครับ
งั้นก็น่าชนะนะครับ น่าจะดูดีกว่า ถ้าไม่โดนลูกนั้นนะครับ
แก้มือได้ไหมแบบนี้
ถามว่าแก้มือไหมแก้ได้ครับ แก้ได้
แก้ได้เนาะ
ครับ แก้ได้ครับ
แล้วใครจะแปลเนี่ย
อืมอืมอืมครับ นี่ไงคนแปล
เป็นไงบ้างวันนี้วันเกม
ก็ต่อยดีครับ เด็กต่อยดีครับ ต่อยตามเกมครับที่บอก
ตามเกมฟ้าประธานนะครับ
ต่อยตามเกมครับไปเสียเหลี่ยมปลายยกสี่ครับจังหวะ
ฟ้าประธานดาบรันสารคาม ที่พลตลอด
ห้าสิบห้าสิบไปเสียเหลี่ยมครับผม
อืม ว่ากันไป
ว่ากันใหม่ครับ ว่ากันใหม่
แต่ว่า weight นี้โอเคไหม weight เนี้ย weight ที่
ก็โอเคครับน้ำหนักนี้ครับ สบายๆครับ ผม ไม่มีปัญหาครับ
ครับเอาฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยพูดหน่อย
ขอบคุณครับ
เอ่อ say hello เอาไหม
เอาไม่กูไม่
สู้ไหมเต็มร้อย
ถูกไหมถูกไหมบอกละ
โอเค หัวใจยังเต็มร้อยอยู่นะ อ่านี่นะโอเคก็พูดไม่ได้ เดี๋ยวไปดูผู้ชนะหน่อย
สูงไหม เอาไหม
อืม
อ่ะร้องเพลง ตัดมาหนึ่งเพลง เอาใหม่นะ
ก็ทำไม
เฮ้ยมีโอกาสก็แก้มือกันใหม่
ใกล้ใกล้
โอเคไปยกสี่
อ่านิดเดียวครับลงเขาลงเดียวมามันไป
ครับ อ่า เออ
อาจารย์นั้นไม่มาอะไรอาจารย์อะไรนะ
ก็มันฝางหน้าเป็นชนะเลย
อ๋อไม่มาครับดูดูแลเพชรนิรันดร์อยู่ครับ เพชรนิรันดร์มีรายการครับผม
อ๋อ เออเออเออ
ไปขึ้นคอไม่ได้ นี่ไม่ได้เขาสูง
มัน
เออ
มันมันขวางยกสามขวางได้ยกสี่มันไม่ขวาง
กวางหน้าเขาสู้ไม่ได้แล้วนะครับ
ฮะ
กวางหน้าเขาสู้ไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ มัน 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 มันได้นะ ตอนนั้นมันชนะแล้วมันชนะชนะมาแล้วอ่าชนะแล้ว
มันมันขวางมันขวางแล้วมันต่อยสวย
แล้วเขามาลงมาแล้วเอวมันมันไปไม่เป็น
มันไปไม่เป็นไง
มันมันโดนรัดรัดเอวอ่ะมันไปไปไปไม่เป็นไปไม่ถูก
ไป
ไปยกสีเดียวดอกเดียวเลย ถ้าไม่มีดอกนั้นก็เราชนะแบเบอร์เลยมวย
โดนคล้ายๆกับไอ้องศานะ
เหนื่อยไหมพระทาง ถึงไหม เหนื่อยไหม เมื่อยปะเมื่อยปะ
เอาเมยแต่แพ้เอาไหม
ฮะ
คุณคนบ้านเดียวหนึ่งหน่วยร้อยเอ็ดใช่ไหม
ขอนแก่น
อ๋อเจ็บ
โอ้ปวดแขน
เจ็บปวดแขนปวดแขน
สู้ๆ